สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถเครื่องเสียงนะครับ เนี่ยครับรถติดเครื่องเสียงของจริงนะครับ เห็นไหมครับ คันนี้เป็นรถอีแต๊กที่ใช้ในการเกษตรนะครับ แต่ว่า เขาประดิษฐ์นะครับ
ทราบว่าฮะ
เขาประดิษฐ์นำมาติด
21 ต่อ15หรือเปล่า
เครื่องขยายเสียงรับงานตามหมู่บ้านได้แบบ
แซวหูเจ้าว่าตัวหนึ่งเนาะ
สบายเลยนะครับ เป็นเครื่องเสียงขนาดใหญ่ด้วยนะครับ
ท่านเลขา 21ต่อ15 ครับท่าน
นี่นะครับเป็นงานกีฬานะครับ เป็นงานกีฬาที่
เอาละ ต้องเป็นการแข่งขันชิงเซตที่3ท่านรอง เอาละครับ
แข่งขันกันอยู่ในโรงเรียนนะครับ เนี่ยครับ ผมจะรีวิวรอบ
เซต3 ต่อครับ
คันให้ชมนะครับ
บรรยากาศ สนามเปตองครับท่านนายก
เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลัง
สนามเปตองบรรยากาศดีเยี่ยมครับผม
เป็นด้านหลังของเครื่องเสียงนะครับ
พอแบ็คเก็บให้แล้วก็สนามวอลเลย์บอล
เห็นไหมครับ
นะครับ
ส่วนบริเวณด้านหน้านะครับด้านหน้า
แล้วก็พี่น้อง แม่ค้าแม่ขายที่มาขายของท่านรอง
ที่ก็จะมีคนเฝ้านะครับ เนี่ยครับ
เราเก็บได้ดีเหรอ
รู้สึกว่าจะสองคืนสามคืนแล้วนะครับสำหรับเครื่องเสียงอันนี้นะครับ
เก็บขยะดีมากครับ ไม่มีขยะเลยถือว่าสุดยอดครับสุดยอด ขอที่ชมพ่อใหญ่ทัพทีม
ก็ผมไม่มีความรู้เรื่องเครื่องเสียงนะครับ
พ่อใหญ่ครับ ร้องเพลงสักเพลงหนึ่งกัน
รู้แต่ว่ามัน
พ่อใหญ่ขับกัน
ติดตั้งไปด้วยpower ที่เอาไว้ขับเสียงนะครับ
ขอบคุณครับท่าน
แล้วก็มี
ผอ. จอดนะครับ
ไมค์คุณภาพดีนะครับไมค์คุณภาพดี
วันนี้ท่านมาช่วยนะครับ
นะครับสามารถ้
ต องยกให้ท่านเลยครับสำหรับภาคบอล
พูดอยู่ห่างจากตัวเครื่องส่งนี้ได้นะครับ
นะครับ ภาคบอลต้องยกให้ท่าน
ก็จะ พาท่านผู้ชมเดินมาชม
วันนี้เห็นหลายๆท่านมาช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางท่านผอ.
ตรงนี้นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่เขา
หัวฝาย นะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันนะครับ
นำมาติดตั้งนะครับส่วนลำโพงนะครับ
จนถึงเวลาปิด
ส่วนลำโพงก็อยู่ด้านโน้นนะครับลำโพงอยู่ด้านโน้นนะครับ จะมีอยู่ 2จุดนะครับ
นั่นแหละ
อันนั้นจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็
ตอนนี้ก็
อยู่
ทางคณะกรรมการก็
มุมโน้นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็น
พร้อมแล้วนะครับ
ลำโพง
ทีม สันเจริญ
หรือว่าเสียงดังไกลนะครับเสียงดังไกล
นะครับทีม ฟุตบอลหญิงเนาะ สันเจริญ
นี่ก็เป็นช่วงที่
พบแสนสุข
เขา ว่างเว้นการแข่งขันนะครับ ผมก็เลย
ชิงชนะเลิศนะครับ
ถือโอกาสนะครับ มารีวิวเครื่องเสียงให้ท่านผู้ชมได้
ว่าเราม
รับชมกันก่อนนะครับ
ี หลายคู่นะครับหลายคู่
ก็ ไม่ถือว่าเป็นการเจาะลึกนะครับเพียงแต่ว่า
ก็อยากให้เสร็จเร็วๆ
ถ่ายให้ชมนะครับว่ามันมี
นะครับ เสร็จเร็วๆจะได้ปิด
เครื่องเสียงลักษณะนี้ที่
แต่หัววัน
สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็
นะครับ
สามารถ
เพื่อจะได้
รับงานได้นะครับ
นักกีฬาเราจะไปได้ไปฉลองนะครับ ฉลองรางวัล